แม่สอดกันหน่อยครับช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ตลาดพาเจริญครับเป็นตลาดค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ตั้งอยู่ใจกลางเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากห่างจากพรมแดนไทยเมียนมาประมาณห้ากิโลเมตรนะครับทุกวันก็ยังคงมีพ่อค้าทั้งคนไทยคนเมียนมามาเปิดแผงค้าขายกันอย่างต่อเนื่องบรรยากาศโดยรวมยังคึกคักอยู่แม้ว่าฝั่งเพื่อนบ้านจะมีการสู้รบก็ตาม พืชผักซึ่งเป็นที่นิยมของคนท้องถิ่นบางชนิดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในถาดอยู่เมื่อกี้นี้นะครับ มะตึ่งยางคุณผู้ชมเคยกินไหมครับมะตึ่งยางเนี่ยเขาจะเอาไปต้มเอาไปดองนะครับแล้วก็มารับประทานคู่กับน้ำพริกก็ยังเห็นได้อยู่นะครับบางทีอาจจะข้ามมาจากฝั่งเมียนมาด้วยซ้ำแต่ก็มีรายงานว่าใบพลูซึ่งชาวเมียนมานิยมบริโภคนี่ตอนนี้ราคาปรับสูงขึ้นนะครับจากมัดละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ บาทไปแล้วนะครับ ผู้ค้าชาวเมียนมาบางส่วนบอกว่ายังค้าขายได้แม้สถานการณ์ตอนนี้ทำให้สินค้าจากเมียนมาส่งข้ามมาไทยได้ยากขึ้นบางรายที่เขาขายชาขายกาแฟสำเร็จรูปรวมทั้งปลาแห้งก็ต้องปรับตัวกันไปนำสินค้าไทยบางส่วนมาขายแทนครับ
ปกติอาม่ารับอะไรเข้ามาเลยในจากพม่า ปกติเป็นอะไร
ของปลาปลาแห้งปลาแห้งแล้วก็ของที่กาแฟอะไรเนี่ย
อ่า อ๋อ
เข้าสวย
ตอนนี้คือเข้ามายาก
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เข้ายากใช่ไหมพม่าก็ล่มมาไม่ได้ด่านมีปิดปิดแล้ว
ด่านปิด
ด่าน
ด่านปิด แล้ว อืม
ของไม่มีของก็ของไม่มีนี่มีอะไรก็ครึ่งครึ่งนิดหน่อยนิดหน่อย
ส่วนผู้ค้าชาวไทยก็มองว่ายังไม่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบนะครับในทางตรงกันข้ามเมื่อมีชาวเมียนมาเข้ามาอยู่ในไทยมากขึ้นอาจจะขายของได้ดีขึ้นด้วยนะครับผลกระทบที่เห็นได้ชัดตอนนี้อาจจะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการส่งออกสินค้าไทยที่ต้องใช้เส้นทางผ่านสะพานมิตรภาพแห่งที่สองแล้วก็ถนน เอ เอช หนึ่ง ที่เชื่อมจากเมียวดีไปเกาะกะเหร็กไปผาอั่นแล้วก็เมืองย่างกุ้งนะครับ คุณผู้ชมตัวเมืองแม่สอดเนี่ยอยู่ห่างจากชายแดนประมาณห้ากิโลเมตรนะครับถ้าดูจากลักษณะภูมิประเทศแบบนี้กันก่อนนะครับพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยจะมีเทือกเขาล้อมรอบทั้งสองฝั่งเลยนะครับเชิงเขาฝั่งประเทศเมียนมาทางทิศตะวันตกตรงจุดนี้ไปจนถึงเทือกเขาเชิงเขาของไทยฝั่งตะวันออกทางด้านนู้นนะครับระยะทางรวมๆแล้วทั้งหมดเนี่ยสามสิบกิโลเมตรนะครับดังนั้นพอแถวนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นมันก็เหมือนเป็นพื้นที่แอ่งกระทะครับก็จะได้ยินเสียงปะทะดังไปทั่วบริเวณนะครับรวมทั้งในตัวอำเภอแม่สอดด้วยแต่ว่าณตอนนี้ยืนยันว่าในตัวอำเภอแม่สอดเองยังคงมีความปลอดภัยอยู่นะครับแต่จุดที่ดูจะมีความเคลื่อนไหวแล้วก็น่าติดตามในช่วง สองสาม วันมานี้ก็คือบริเวณชายแดนซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำเมยครับจุดแรกที่อยากจะให้ดูเป็นไฮไลท์สีเหลืองๆที่ทำอยู่ตรงนี้นะครับจุดที่หนึ่งก็คือบ้านวังตะเคียนใต้ตำบลท่าสายลวดจุดนี้เองมีการรายงานว่าพบกระสุนจากการสู้รบ ถูกยิงมาจากฝั่งประเทศเมียนมานะครับแล้วก็มาตกที่บ้านของชาวบ้านจุดนี้ยังเป็นพื้นที่ตั้งของพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวที่ถูกจัดไว้สำหรับรองรับคนลี้ภัยจากการสู้รบที่ก่อนหน้านี้ก็มาอยู่นับพันคนนะครับตอนนี้น่าจะเหลือสักประมาณหกร้อยคนนี่คืออัปเดตณวันนี้นะครับถัดมาอีกจุดหนึ่งคือหมายเลขสองครับคือสีเขียวๆตรงนี้สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองที่คุณโกวิทบุญธรรมไปยืนรายงานเมื่อสักครู่นี้นะครับจุดนี้เป็นจุดขนส่งสินค้าข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านซึ่งผู้ประกอบการเขาได้รับผลกระทบนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามตรงจุดนี้ครับก็ถือว่ามีทหารของเมียนมามาปักหลักอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ยังคงมีการสู้รบกันต่อเนื่องแม้ว่าช่วงวันสองวันนี้จะเงียบไปก็ตามนะครับถัดลงมาทางทิศใต้ครับประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรจากสะพานแห่งที่สองก็คือสะพานแห่งที่หนึ่งครับสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งนะครับตรงนี้เป็นสะพานหลักในการข้ามไปมาของผู้คนของทั้งสองประเทศนะครับแต่ว่าในช่วง สองสามวันก่อนหน้านี้ก็เหมือนว่ายังเปิดด่านตามปกติอยู่นะครับมีเมื่อวันก่อนที่ระบบเกี่ยวกับหนังสือผ่านแดนชั่วคราวหรือว่า border pass ของเมียนมาเขาไปเจอเรื่องของปัญหาอยู่พอสมควรแต่ว่าล่าสุดณตอนนี้ก็เหมือนจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วเหมือนกันนะครับนี่เป็นภาพรวมที่ให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงสถานการณ์ในพื้นที่บริเวณชายแดนแล้วก็อัปเดตถึงจุดต่างๆที่เป็นข่าวอยู่ณตอนนี้กันด้วยนะครับ